Hello everyone สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทั้งหลายของคุณครูนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ หลังจากที่โรงเรียนเราหยุดไปเพราะอะไรคะ เพราะสถานการณ์โควิดนะปัจจุบันนั้นไม่ดีเลยนะคะ ไม่สามารถมาเรียนในห้องเรียนแบบ onsite ได้เหมือนปกตินะคะ เราจึงต้องเรียนแบบ on hand และ on demand นะคะ ที่บ้านนะคะ วันนี้คุณครูเลยมีคลิปนะคะ ความรู้นะคะในการเรียนเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษมาฝากนักเรียนทุกๆคนค่ะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ article article Today we are learn article article คืออะไร หลายคนไม่รู้จัก หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนมารู้กันนะคะว่า article คืออะไร ใช้ยังไง และควรใช้กับอะไร พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลย
บทเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั่นก็คือ article article รายวิชาภาษาอังกฤษ คุณครูผู้สอน นางสาวธัญนิชวีจันทจวง หรือคุณครูโอที่นักเรียนรู้จักกันไหมคะ ไปรู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้กันก่อนเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่ 1 นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง article ข้อที่ 2 ค่ะ นักเรียนสามารถใช้ article นำหน้านามได้ถูกต้อง จากนั้นเราไปดูกันนะคะว่า article มันคืออะไร article คือคำนำหน้านาม แบ่งออกได้ 2 ชนิด นั่นก็คือ ชนิดที่ 1 นะคะ indefinite article ชนิดที่ 2 definite article indefinite article นั่นก็คือ a แล้วก็ an ค่ะ a แล้วก็ an ใช้นำหน้านามที่เป็นเอกพจน์ไม่เฉพาะเจาะจง a ใช้นำหน้าคำนามเอกพจน์ที่นับได้ ที่ออกเสียงแรกเป็นพยัญชนะ เช่น a lamp a door a house a bag a tomato a uniform a car ส่วน an ใช้นำหน้าคำนามเอกพจน์นับได้ ที่ออกเสียงแรกเป็นสระ สระในภาษาอังกฤษก็มีอยู่ 5 ตัว นั่นก็ได้แก่ A E I O U ตัวอย่างเช่น an apple, an hour, an orange, an umbrella, an ice cream ค่ะ แล้วนักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะ ว่า a uniform ทำไมถึงไม่ใช้ an uniform ก็เพราะว่าคำว่า uniform เขียนตัว u แต่ไม่ได้ออกเสียงสระนะคะ ออกเสียงเป็นพยัญชนะค่ะ ฉะนั้นเราจึงใช้ a ค่ะ ไม่ใช้ an นะคะ อย่าหลงเติมผิดนะคะนักเรียนค่ะ ไม่งั้นครูให้0คะแนนเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูการใช้ definite article กันค่ะ definite article มีคำเดียวนะคะ นั่นก็คือคำว่า the the ใช้นำหน้าคำนามที่มีเพียงสิ่งเดียวในโลก ตัวอย่างเช่น the sun พระอาทิตย์ก็มีดวงเดียวบนโลกนี้นะคะ the moon ดวงจันทร์ก็มีดวงเดียวค่ะ the world the world นั่นก็คือโลกของเรานั่นเองค่ะ ไม่มีโลก2ใบ3ใบนะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว เรามาลองใช้คำนำหน้านามกันดูค่ะ ในแบบฝึกหัดนี้นะคะ ให้นักเรียนเติม a หรือ an ลงในช่องว่างดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ตึงจึงจึง Ruler is under ตึงตึงตึง chair เราจะเติมอะไรลงไปคะ ก่อนหน้า ruler กับหน้า chair ค่ะ อ้าว คิดช่วยกันค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาดูนะคะ หน้า ruler เราใช้ ถูกต้องค่ะ ใช้ a ค่ะ ส่วนหน้า chair เราก็เติมคำว่า a เช่นเดียวกันค่ะ มาดูข้อต่อไปนะคะ It is จุดจุดจุด table ควรใส่อะไรลงไหมคะ สังเกตที่ table ค่ะ ตัวอะไรขึ้นต้นคะ ค่ะ เรามาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ คำเฉลยตัวนั้นก็คือ a นั่นเองค่ะ เพราะ table ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ จุดจุดจุด egg is in a box เติมอะไรคะ หน้า egg สังเกตดีนะคะ egg เป็นตัวอะไรคะ ขึ้นต้นสระหรือพยัญชนะคะ ดูดีๆนะคะ มาเฉลยกันค่ะ egg ก็คือเติม an นั่นเองค่ะ An egg is in อะไรคะ a box ค่ะ ถูกต้อง เก่งมากค่ะนักเรียน อ่ะ มาอีกข้อนึงค่ะ number 4 ค่ะ จุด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  moon is beautiful นักเรียนจะเติมอะไรคะหน้า moon นักเรียนจำกฎการเติมได้ไหมคะ ว่าต้องเติมอะไรหน้า moon moon คืออะไร moon คือดวงจันทร์ ดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์เราจะเติมอะไรคะ ดวงจันทร์เราก็จะเติมคำว่า The นั่นเองค่ะ โอ้ เก่งมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่อง article หรือคำนำหน้านาม นักเรียนคงได้รู้จัก หน้าที่ของแต่ละคำไม่ว่าจะเป็น a an the ว่าใช้กันยังไงแล้วนะคะ คุณครูขอฝากให้นักเรียน ฝึกทำแบบฝึกหัด และใบงานที่คุณครูให้ไปบ่อยๆนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
นักเรียนอย่าลืมปฏิบัติตามกฎ 3 ข้อนี้นะคะ เมื่อออกจากบ้าน ด้วยความห่วงใยจากผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านนาไหมค่ะ ป้องกันโควิดช่วยกันค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง YouTube และแฟนเพจ Facebook ของโรงเรียนบ้านนาไหมของเราด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ เรื่อยๆ มีความรู้เยอะแยะเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ